อ้ายสิฮักเจ้าไปจนว่าตายจากกัน ย้อนว่าความผูกพันเฮ็ดให้เฮาได้มาเจอ อยากให้เธออยู่ข้างกาย จนโลกสลายตายไปพร้อมกัน อ้ายสิรอมื้อนั้น ที่อ้ายเว้าว่า อ้ายข้อยฮักเจ้า อ้ายสิรอ จนกว่าว่าเจ้าสิเปิดใจ อาจสิมีอุปสรรคหลายก็บ่เป็นหยัง คิดถึงที่รักปากน้ำโพ พี่เคยห่วงโชว์ที่ท่าตะโกในวันสงกรานต์ อยู่ไกลกันแสนก็คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันใดพี่พร้อมแน่ๆจะอ้อนพ่อแม่ไปขอทันที เรารักกันมา หากนับเวลาก็ย่างเข้ามาถึงปีที่สี่ ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเขยเมืองสี่แคว มาครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ สวัสดีตอนเช้าวัน <coughs> วันศุกร์แล้วครับพี่เนาะ สวัสดีตอนเช้าๆเปิด เปิดอันประเดิมด้วยเพลงว่าพอให้พี่ให้พี่น้องฟังครับพี่น้องเนาะ มาครับวันนี้ มากินข้าวนาจาเลยครับ กินข้าวนาจากันเลยมื้อนี้ บ่มีหยังหลายมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ยังเป็นคอนเซปต์เดิมคอนเซปต์เก่าพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้อง นี่ครับ ข้าวสวยฮ้อนๆพี่น้องเนาะ กับแกงเห็ด แกงเห็ดก็ตามเคยพี่น้องเนาะ แกงเห็ดฟาง ใส่จิปาถะพี่น้อง แกงเห็ดฟางกันเลยพี่น้องเนาะ แกงเห็ดฟางแซ่บๆพี่น้องเนี่ย แกงแบบบ้านๆเลยพี่น้องเนาะ ใส่ บักบวบใส่บักอื้อพี่น้องเนาะ อื้อฟักทองไว้แล้วพี่น้องเนาะ แซ่บๆ ขออนุญาตชิมนะพี่น้องเด้อ อืม สุดยอด แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา กินข้าวหน้าจาเลยครับเนี่ย แกงฟักทอง แกงฟักทอง ใส่เห็ดฟางพี่น้อง อืม ผักหน่อยนะ มันมีไข่ครับ ไข่สองหน่วย สองหน่วยสองหน่วยสองหน่วยพี่น้องเอ้ย ของกระแพงพี่น้องตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมันอยู่ค้ำไว้ใส่แล้วพี่น้องเอ้ยของกระแพงหักแพงเนี่ย เศรษฐกิจก็บ่ได้ดีขึ้นนะพี่น้องเอ้ย รักษาตัวรักษาตนให้อย่าให้รอดปลอดภัยพี่น้องเด้อ เศรษฐกิจแบบนี้ก็ย่ำแย่พี่น้อง ของก็แพงค่าแรงก็ต่ำนะพี่น้องเนาะ เป็นไปตามกลไกโลก มาเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตฉีกซอสนะพี่น้องนะ ซอสจะไข่พี่น้อง มากินเขาหน้าใจแซ่บกันตอนเช้า บ่มีหยังหลายพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้น เฮาก็กินพอเฮาอยู่ได้พี่น้อง อืม <coughs> แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี การอยู่การกินเฮาเนี่ยมันต้องมีปัจจัยสี่พี่น้องอะ เครื่องนึ่งห่ม ที่พักอาศัยยารักษาโรคและอาหารพี่น้องเนาะ ปัจจัยสี่ที่เราต้องดูแลตัวเองกับของไป หนาวก็รู้จักห่มผ้า ไข้ก็รู้จักหายาหายุกหายามากินพี่น้อง หิวก็ต้องกินครับ ก็มีที่หลับนอนให้เรา มีบ้านมีช่อง อืมครับ แซ่บๆ อือหือ มีผักลงมาพี่น้องอืม ผักก็หิวผักพี่น้องนะ กินหมดกับพี่น้องอ่ะ แซ่บเก่า ในมื้อนี้นะ นาตาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจ ในครั้งต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะจ๊ะก็ เปิดประเดิมด้วยเพลงม่วนๆให้พี่น้องฟัง แก้เครียดแก้เมื่อยไป อันนี้นะจ๊ะขอบ๊ายบาย และสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนทุกคนครับวันนี้สวัสดีครับ